ลัคนาราศีสิงห์นะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า 25-31 ตุลาคมนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์คุณมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน นะมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวอาทิตย์ได้ครองอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าได้ตำแหน่งเป็นนิจคือองศาอ่อนแรงย้ายตั้งแต่วันที่18ตุลาคมแล้วแล้วก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่ ก็เท่ากับว่าดาวเจ้าตัวนั้นเดินไปในตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะอ่อนแรงแล้วก็ไปอยู่กับดาวอังคารซึ่งอาทิตย์กับอังคารโคตรแม่งก็ไม่ถูกกันด้วยนะฉะนั้นเราจะจุกจิกแล้วหงุดหงิดกับเรื่องรอบตัวได้ง่ายระวังอารมณ์ตัวเองก่อนเลยเหมือนกับมันจะชวนทะเลาะเห็นกับใครคุยกับใครหรืออะไรกับใครเหมือนกับมันชวนทะเลาะมันจะมีอะไรที่ทำให้เรานั้นหงุดหงิดได้ง่ายมากๆและต้องระวังนะครับใน3วันดังต่อไปนี้คือวันพุธวันศุกร์และวันเสาร์3วันนี้มินเมกับการขัดแย้งกับคนรอบข้างได้ง่ายมากคุณจำเป็นที่จะต้อง control อารมณ์ของตัวเองอะไรปล่อยตัดวางได้ก็ควรทำอย่าไปเอาเป็นอารมณ์มิฉะนั้นแล้วมันทำให้คุณนั้นอารมณ์ไม่ปกติแทบจะทั้งสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านะ อีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวการเงินก็มีการขยับย้ายแต่ไปย้ายเอาปลายสัปดาห์แล้วสัปดาห์หน้านี้ยังจับจ่ายใช้สอยอย่างคล่องตัวได้มาก็ใช้ไปได้มาก็ใช้ไปสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ แต่ในความใช้ไปตรงนี้คุณยังโชคดีที่มันยังมีเงินเข้ามาตลอดนั่นเอง แล้วก็ชาวลัคนาราศีสิงห์อีกเช่นกันดาวการเงินของคุณนะครับ มันจะไปย้ายวันที่30แต่ว่าก่อนหน้านี้คือจากวันที่25ถึง29เนี่ยมันยังไม่ย้ายมันยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรหรอกเรื่องการเงินเพราะถึงบอกว่าผมถึงจะบอกให้คุณไปกังวลคุณก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วมันเป็นช่วงการจับจ่ายใช้สอยอ่ะนะแต่โชคดีที่มันยังมีเงินเข้ามาตลอดสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักแปลกมากสัปดาห์หน้านี้คนที่เคยคุยกับคุณมาก่อนหน้านี้คนที่มีท่าทีว่าจะชอบกับคุณมาก่อนหน้านี้หรือคุณกับเขามีใจให้กันมาก่อนหน้านี้แล้วจู่ๆห่างหายกันไปมีโอกาสจะติดต่อกลับมาแบบไม่น่าเชื่อนะครับในสัปดาห์หน้านี้ส่วนมันจะเป็นยังไงจะหมู่หรือจ่าก็ลองคุยกันดู ผมคงจะบอกให้กับชาวสิงห์ไว้ตรงนี้ว่า ความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น นะครับสัปดาห์หน้านี้มันเป็นอะไรที่เรื่องเก่าๆหรือคนเก่าหรือใครที่เราเคยรู้จักมันอาจจะหวนกลับมานะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเหมือนกับจะมีเรื่องจุกจิกทะเลาะกันกับเรื่องบ้าๆบอๆไม่เป็นเรื่อง นะเรื่องที่มันไม่น่าจะเป็นเรื่องอ่ะมันก็เอามาจุกจิกหรือให้หงุดหงิดกันได้ง่ายแต่ก็ไม่ถึงกับขัดแย้งอะไรซีเรียสนะครับในสัปดาห์หน้านี้ สุขภาพร่างกายเป็นอีกอย่างที่ชาวสิงห์ต้องระวังเพราะว่าดาวของคุณดาวอาทิตย์โคจรไปเป็นนิจองศามันอ่อนแรงและวันที่ต้องระวังสุขภาพก็คือวันอังคารที่26ตุลาคมและวันอาทิตย์ที่31ตุลาคม2วันนี้โชคดีครับ ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล